หน้าเมนูนะคะ บางคนเป็นหน้าอย่างนี้อยู่เนาะ ให้ไปทางขวานะคะ แล้วไปที่ BYD Assistant นะคะ ในการเปลี่ยนภาษา แล้วสังเกตว่าจะมี Audio Wake Up พวกนี้นะคะ เราเลื่อนไปข้างล่างเลย ไปไกลนะคะโอเค Voice Language นะคะ สังเกตด้านขวาจะเป็นคำว่า English America นะคะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ค่ะด้วยการกดเข้าไป อ่าคราวนี้จะมีให้เลือกนะคะ English ไทย ตอนนี้ของหลินใช้คำว่า English อยู่คือต้องการให้คำสั่งเนี่ยเป็น English ถ้าเลือกไทยก็จะเป็นไทย ถ้าไม่มีเนี่ยก็ให้ add เพิ่มเข้าไปได้นะคะ ก่อนหน้าก็จะมีเป็นภาษาเกาหลี ภาษาจีนอะไรพวกนี้ แล้วเราก็สามารถดูได้อีกค่ะว่า ตัวคำสั่งต่างๆเนี่ยใช้ยังไงได้บ้าง มีอะไรบ้าง ไปทางขวานะคะ BYD Voice Skill ค่ะ ทั้งหมดนี้คือจะเป็นคำสั่งง่ายๆที่ใช้นะคะ ตัวอย่างว่าต้องสั่งยังไงแล้วมันจะไปไหนบ้าง เช่นตัวอย่างนะคะเอาตัวไหนดี Media Player เป็นต้นนะคะ ก็จะบอกว่า Play Music Pause Music ก็ต้องขึ้นคำว่า Hi BYD ก่อนนะคะ เป็นต้นอย่างนี้แล้วก็บอก Play Music
Local music seems to be playing already. You can try turning up the volume.
ก็บอกให้เปิดเสียง อ่า เห็นไหมคะ ขึ้นแล้ว โอเค Hi BYD turn off music นะคะ ลองไปทำเล่นกันดูนะคะ